สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเก็บขยะเผากันนะครับ เผาขยะกันนะครับ เดี๋ยวเรา จะเอาตรงนี้ไป นี่ทุกคน นี่ ไม้ไผ่
เอามาดูยายจราทำกับข้าวดีกว่า
ครับ ครับผมก็จะเอาไม้ไผ่นะครับ พวกนี้ไปเผาไฟทุกคน นี่นะครับ
ฮะ เนี่ยก็ ก็ไปก็อยู่บ้านนู่นเลย อยู่บอน เขานั่งหนนะเขาต่อเทียนหนนะ น้าเอ็มมาให้มึงขี้นี่ มันด่างขึ้นนะเลย สีฟ้านะ หาอย่างก็บ่เห็นพุ่น วางคนแมวบ่เห็นเห็นดี ปลาก็มันเสือกอยู่อย่างเดียว แมวของใช้ของสีหาบ่เห็นให้แมวจับเห็น แมวบ่เฮอจังไรหูจังไร เว้าคนเดียวเว้ากันบ้าน
เนี่ยครับ แล้วผมก็จะเอาไม้ตรงนี้มาเสริม
มาเว้า
นะครับ
เอ๊ะไป
อืมไฟติดแล้ว เดี๋ยวมันดับ อ่าสีครับได้ฟืนไม้มาแล้วนะครับ
บ่ก็อยู่น้ำกัน
อืม ไป
อยู่น้ำกัน
รอบ
ตั้ง เอาเข้า
เดี๋ยวแต่กล้องยังเลย
เงินข่อยยังใส่หลายเนาะ เงินซื้อข้าวยัง เลย เงินข่อยได้เรื่อยเก้าบาท บอกว่าให้เอาถุงเก็บไว้
นี่ใส่หญ้าลงไปนะครับ
ส่งให้แม่ลูก ตัวมันสู้ก็เก่งมันก็ไร มันบอกเอาไปกินกับผู้สาว โทรมาบอกมาบอก วางมีวาง เออ กาหันละ มันบอกว่ารถมันที่ขวัญเป็นคนส่งให้แม่ มันบอกว่าบักเอ็มเอาไปจะไปลงใหญ่มันมอบให้บักอินแล้ว ทำไมจะเอาไปเอาผู้ใดขึ้นมันก็บอกว่า มันจะได้ไปให้แม่ใช้ เพราะว่ามันเสียไปเอ็ดหมื่นแล้ว เพราะว่าอีกคน คือเขาบอก
เดี๋ยวผมก็จะเอาคาดนะครับ มากบหญ้านะครับ
เออพี่บอยกับพี่เอ็มวันพรุ่งนี้พี่บอยกับพี่เอ็มไปไหนนะครับ
ไปโรงพยาบาลครับ
เอ่อโรงพยาบาลไหนนะ
สกลนคร
อ๋อครับ
อ่าจะจะไม่ได้มาวันนึง
เดี๋ยวผม ครับเดี๋ยวผมจะไปดูไม้ดูอะไร
ดีมากดีมาก
เออไปดูไม้ดูอะไรใช่ไหม
เก็บอุปกรณ์ไว้ให้พี่เลย
ครับ ครับผม โอ้โหผม
อ่า
ผมเอ่อ
ฮะ
อิจฉาเลยทำไมทำได้อะ
อะไรนะ
<laughs> ได้เหมือนกันมา
เดี๋ยวน้องตั้งว่าจะไปไหนนะ
ฮะ
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้จะไปหาอะไรนะ
หาไม้ครับผม
ใช่ต้องหาไม้มา
ผมว่าจะทำใหม่ผมตอนเอ่อตอนค่ำผมจะออกแบบต้นมะพร้าวสองต้นเนี่ย
ฮะ
จัดไป
ต้นมะพร้าวสองต้นเนี่ยครับ
จัดไปจัดไป
จะทำอะไร
เอ่อทำยังไงก็ได้ให้เข้ากับเอ่อ
ออกแบบ
ให้เข้ากับเอ่อ
กระท่อม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ผมจะตีรัดเสร็จแล้วก็ทำที่ว่างผูกเปเสร็จแล้วก็ต่อออกไป เดี๋ยวผมจะออกแบบผมจะเขียนใส่กระดาษ
อ๋อโอเค
ครับสงสัยน้องตั้งคงจะหนาวอ่ะเนาะนะ
ครับผม อ๋อ หนาวเกินแล้ว
เอาละ เผื่อหนาวไงเราก็
ใช่
เผื่อหนาวใช่
เป็นห่วง
ครับ
ไหมเป็นห่วง
เออเป็นห่วง
เดี๋ยวเอา อิฐไปวางใส่ต้นมะพร้าวครับ
อ๋อ เอามีการเอาวิดเอาอิฐไปวางเสร็จต้นมะพร้าว อ๋อ
เดี๋ยวมันจะสวยขึ้นครับผม
อ๋อ
มันก็พาผู้สาวไปฝั่งเล่าวอยู่เด้ละหนองคายอยู่เด้พาเมียมันไปฝั่งลาวหนองคาย
ต่อไปต่อไปก็จะติดไฟแสงสีด้วยมั้ง
ดีมากดีมาก
อ้าวทำไมคิดเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเราจะมาแดนกัน
ครับผม
อือหือ เอามันใกล้จะหน้าหนาวแล้วเนาะ เออ อือหือ โอ้น้องตั้งวันนี้แบบยกหินยกอิฐโดยเฉพาะเลยนะ
เนี่ย
แผ่นปูนแต่ละชิ้นแบบมีแต่หนักๆทั้งนั้นเลย
ถ้ามึงอยากตัดปัญหาหรือว่า
อืม
หน้าหนาวปี
จังไดก็ให้มึงขึ้นมา
นี้
อืม
ให้แม่มาเว้ามาบ้านแม่บอกว่าให้
เอออี
เออ
คนเด้อ
อะไรเอ่ย
อ่ะแดนสิแมงกะบี้แดนตอนนี้ก็ยังทันนะ
ไม่เป็นไรครับ ตากล้องไม่ค่อยเป็นงานครับ
<laughs>
มันบ่เอ
<chuckles>
แต่ว่ามันออกไปนอนน้ำเขาก็
อืม
เราตั้งใช้คาดเขย่าเขย่าดินหน่อยครับ มันรู้สึกว่ามันจะหนัก
ได้เป็นแผลบอกมันแม่นาง
เอาคาดดีกว่าไหม
<chuckles> น้องก็ใช้มือ
เอาคาดมันจะเขย่าดีกว่านะ
มันถนัดกว่าครับ
เออถนัด
มาเดี๋ยวพี่เอาคาดเอง
น้องเขาถนัด อ่า
คาดต้องเขย่าก่อนมันไม่
ไอ้แขนเดียว เออ มีฉายาใหม่แล้วแมงกะบี้
เอาเมียใหม่
ไอ้แขนเดียว
เดี๋ยวไอ้ด้วนเลยไหม แต่ยังไม่ด้วนนะเนี่ย ยังไม่ด้วน
<laughs> เดชไอ้ด้วนไอ้อันนี้เดชไอ้แขนเดียว
แค่แขนเจ็บ แค่แขนเจ็บเฉย
ซูเปอร์แมนนั่นเนี่ย
อืม
เออ
<laughs> ซูเปอร์แมนนั่นเนี่ย
แขนเดียวสู้ตายนะฮะ
อืม
มาเดี๋ยวขวดออกมาผมไปสั่น
<chuckles>
เรื่องของครอบครัว
นี่น่ะ
ผัวเมีย
มาผมไปสั่น
ได้แม่ยุ่งน้ำกูนอนกับแม่สู
เออ
โอ้ไอเดือน
ถ้าเบิ่งแต่หูดูแต่ตา
ไส้เดือนเต็มเลยโอ้
ใส่เบ็ดนะครับเนาะ
ใส่เบ็ด
ของแม่
ตัวเบลอเลย เอฟ ซี
เออ น่าจะเจออีกหลายตัว
ก็นี่ไงก็มันจะเป็นปุ๋ยไงแต่ว่าเราไม่ให้มันเป็นปุ๋ย เพราะมันมีขยะอยู่
เออไปอยู่หม่องปลูกต้นไม้ไปเด้อ
ใช่
<laughs>
อืม เราใส่ขยะเลย
กับบ่พร้อมแม่กับบ่พร้อม
อ่า สามัคคีคือพลัง
ครับผม
บ่ได้เข้าข้างไผก็ยังว่าแม่บ่พร้อมไผสักคนแม่อยู่กลาง
เยี่ย วับ
แม่บ่รู้ว่าสูจะอยู่กันจังไดมาจังไดสูเว้าแต่ว่าแต่นี้ไปก็บ่บอกแม่
นะผมจะสั่นให้
อึบ อึบ หุยเล่หุย หุยเล่หุย
ที่เรื่องอันนี้ที่เรื่องของ
ไอ้น้องน้องตั้งเคยไปนี้ไหมเอ่องานอะไรนะพายเรือ
ผมไปทุกปีครับไปพายเรือครับ
ของพลงาม ไปพายเรือไปไปทุกปี
ใช่ครับปีนี้มีแฟนแล้วไม่ได้ไปครับผม
อ๋อไอ้ที่ไปพายน่ะชนะไหม
แม่รู้
ได้ชิงครับ
อ๋อได้รอบชิงอ๋อ
ครับได้ชิงทุกไฟครับ
อ๋อโอเค
กูยังบ่ทันละให้ผู้ใดจักคนเนี่ยล่ะดี
อืม
อืมพูดต่อพูดต่อ
อืม
แต่ว่าได้พอได้แฟนมาแรงมันไม่พอครับผม
เอาแรงไม่พอ
<laughs> พี่บอย
ทำไมทำไมแรงแมงกะบี้เยอะกว่าเดิม
<laughs>
จริงไหมเนี่ย
กำลังออกกำลังกายครับผม
แขนเดียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะวิดพื้นแขนเดียวให้ดู เอฟ ซี
นั่นน่ะ
อ่านะ
พูด
ตายเลย
เอาวิทย์วิทย์แล้ววิทย์เลยเออ
ถึงนะ
ได้
เตะผมหน่อยเดี๋ยวผมผมพลาด
เดี๋ยวผมไปรีก่อนนะพี่บอย
<laughs> อ่าโอเคแมงกะบี้ฟิล์ม
เออ
ครับผม
<laughs>
อ่ะนี่ไงไปไหนแล้ว
อืม
ครับ
เขย่าดินก่อน
อึบอึบ อึบอึบ
โอ้ไม่ออกนั่ง
โอ้โห
มาครับ
ช่วยกันแข่งขันนะฮะสองหนุ่ม
โอเคมันน่าจะติดขวดหรืออะไรสักอย่างเมื่อกี้
อืม
ติดเอ่อหญ้า
เออ
โอ้ เธอเนี่ยไอไอตรงนี้นะถ้าเกลี่ยดินเนี่ยมันก็สวยอีกแบบนะ
นะ มันสวยอยู่แล้วครับ
นะครับทำ
อืม
ตรงนี้ทำเป็น โอ้โห เดี๋ยวผมจะเขียนออกแบบเอง
จัดไป
อืม
นะครับ พลังเราเหลือเยอะ ไม่เชือกอะไรเนี่ย
<laughs> เออตอนนี้น้องตั้งมีเพื่อนทำแล้วทีเนี้ย
ครับ
ก็ต้องติดตามดูนะอ่า
ผมไม่แม่แล้วครับมาบ้างครับกาแฟเนสสามป๋องพอครับ
บางที
เช้ากลางวันเย็นไม่ต้องนอนแล้วฮะ
<laughs> ไม่ต้องนอนใช่ไหม
ดีดอย่างเดียวครับ
โดบเต็มที่
ตา
ไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนครับ
ตาค้าง
พาไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืน อ่า แหม
อึ๊บ
เฮ้ย
อึ๊บ อ่าฮะ
ระวังนะครับ
เออ
ยังว่ากูยังบ่ทันละเส้นให้ไผยังบ่ทันละแบ่งให้ไผกูสิอยู่จนตายบักกูตายแล้วจังสิเมีย
เอ๊ะ แล้วผมจะเฮ้ทำไม
เฮ้ละดีแล้ว
เดียวเหรอ
อ่าใช่ยิ่งเต้นด้วยยิ่งดีแมงกะบี้ใช่สร้างสีสันรอบกองไฟ
เออ
กูยังบ่เฮ้อไผ
เออ
โอเค
พี่ได้เห็นเอามา เย้เฮ้ผมเหี่ยทำไมเนี่ย เออ
แมงกะบี้เสียเส้นไงอืม
ไม่น่าเห่ เออ เจอ เนี่ย ตั้งมาฝั่งนี้บ้าง
มาครับ
มันมีปูนด้วยนะ ปึ๊บ ตั้งอยู่ฝั่ง
มา
เออ เขย่าเขย่าก่อน ส่วนปูนว่าไงดีปูน
ปูนเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะคัดครับ
ไว้ก่อนนะ คัดคัด
ครับผม
ปูนแต่งก็แต่งได้นะ
แต่งได้ครับ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจเย็นครับ โอ้โห
อุ้ย
ขาอ่อนเลยเหรอเนี่ย
ไม่ออแล้วเสียอะไรเนี่ยโอ้โหทำร้ายผม
<laughs> ลวด โอ้โห ใจเย็นครับ
หลุดแล้วเสียลวด
โอ้โห ถ้ามาใส่รองเท้า โอ้โห
มีขนาดรองเท้านะ ทะลุจอ
<laughs>
เออ เอาติดติดผมติดติดอะไรไม่รู้ ใส่ไม้ไปด้วยครับใส่ไม้ไปด้วย นั่นแหละ อันเนี้ยถ้า
ใบมะพร้าว
ถ้าเรากองเฉยๆอะ ก็อีกนาน
ใช่
แต่ถ้าเราจับเผาเลยก็โอเค
เพราะว่าปลวกมันยังกินไม่หมด
อีกนานครับอีกนาน เออ โอ้ฟันสวยนะทุกคน
อืม
เอ ชึบนี่ เขย่ากันเด้อ อ่านั่นแหละครับวัสดุนั่นแหละครับติดไฟดี
เผาไม่หมดผมก็เอาไว้ปลูกผักก็ได้ครับพี่บอยครับ
ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่ามันมีขยะซ่อนอยู่
ไม่ ไม่ถ้าถ้ามันเหลือเล็กๆน้อยๆนะ
อ๋อ
เพราะว่าพี่บอยพอเราเอา
โอ้
พรวนพรวนดินขึ้น
อ๋อ
ปลูกเมล็ดเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ไปหว่าน
ครับ
ปกหน้ามันเพราะว่าแดดมันร้อน
อ่า เอฟ ซี ครับงวดนี้นะครับงวดนี้
<laughs>
สิบโพดำ เอฟ ซี มา
ฮะ
<laughs>
ใบหวยไม่ใช่สิ
เซียนตัดเซียน สหมงคลฟิล์มคุณไปเสนอ
จะ จะเอาอะไรครับจะเอาป๊อปหรือมี่ครับผม
หนังจีนชอบมีนะ เซียนตัดเซียนนะฮะ เอาตัดในกองไฟ
<laughs> ครับผม
มันเบาว่าเฮาไป
ครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้แมงกะบี้ฟิล์มกับน้องตั้งเราขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้
ครับผม
น้องตั้งคนเดียวนะ
ครับ
<laughs> พรุ่งนี้ไปสกลนครนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ